แต่ F250 บอกเลยที่นี่ครับเป็นสำนักเดียวที่ทำในประเทศไทยนะเดี๋ยว
นะฮะแข็งแรงแน่นอนนะครับ ผมทุบโชว์ได้เลย
ตกใจเลยฮะที่ทุบจริงนะ
ครับลองทุบได้เลยแรงๆเลยครับการที่จะนำเข้ารถรุ่นนี้มาจากอเมริกา
จากอเมริกา
อย่างน้อยก็จะมี 7-8 ล้าน 10 ล้าน
ใช่เป็น part แท้นำเข้านะครับเอามา
ครับผม
mix เอามา match กันนะครับแล้วก็ตี body ให้มันพอดีกับ part ที่เอามาอันนี้สำ เฮ้ย
สังเกตนะครับสังเกตนะครับ
โอ้โห มันมีการเคลื่อนไหวตามตัวฝาท้ายที่เราเปิดใช่ไหมฮะออกแบบมาพิเศษนะเกิดว่าอยากได้แคมเปญที่พร้อมออกรถด้วยนะครับแต่ง
ใช่ครับ ครับ
body หล่อๆด้วยนะเอารถคันใหม่ไปอย่างที่พี่เขาบอกเนาะ Next Gen เนี่ยเริ่มเข้ามาแล้วป้ายแดงส่วนใหญ่ลูกค้ามาทำแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับเจอกับเบลครับต้องเจอกับรถหล่อๆนะฮะแต่วันนี้ โคตรจะหล่อหล่อที่สุดเลยนะครับไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนนะครับ F250 นะเป็น body เหมือนตัวนอกเลยนะครับแต่ต้องบอกก่อน F150 เนี่ยพี่ๆอาจจะเห็นกันบ่อยแล้วนะในเพจเบลเอยในตามอินเทอร์เน็ตใช่ไหมแต่ F250 บอกเลยที่นี่ครับเป็นสำนักเดียวที่ทำในประเทศไทยนะเดี๋ยวมาดูกันว่า เบื้องหลังของเบลเนี่ยสองคันเนี่ยมีจุดแตกต่างหรือว่าการทำระยะเวลาการทำนานขนาดไหนครับเดี๋ยวเชิญผู้เชี่ยวชาญมาเลยนะครับรบกวนพี่บี
พี่บิ๊บครับผมจาก
นะครับจากไอคอนคาร์นะครับผมแนะนำตัวได้เลยพี่
สวัสดีครับจากไอคอนคาร์ชลบุรีครับผม
นะครับคือเบลจะถามงี้พี่ ที่มาของ body 2ตัวเนี้ยครับมันเกิดจากอะไรพี่เมืองนอกเขามีใช่ไหม
ไม่มีฮะไม่มี
ไม่ มีด้วยนะ
ที่มาก็คือ ทางอู่เราเนี่ยปกติทำธุรกิจเกี่ยวกับขนส่งนะฮะซึ่งเจ้าสำนักเองเนี่ย
อ๋อ ครับ
ใช้รถฟอร์ดนะฮะชอบในสำนักรถฟอร์ด
อ๋อชอบในแบรนด์
ทีนี้แรงบันดาลใจก็คือเอ๊ะทำไมอยากจะได้รถที่มันใหญ่ๆนะฮะ ใหญ่ๆสไตล์อเมริกานะฮะก็ที่มาของเราคือเอาต้นแบบ ของ F250 นะฮะ ซึ่ง <coughs> ดูแล้วมันใหญ่บึกบึนนะฮะสไตล์ฝรั่งนะฮะ
คือ big
ครับผมเอ๊ะทำยังไงจะมาติดตั้งกับรถในไทยของบ้านเรานะฮะ
บ้านเราใช่ไหม
เราการที่จะนำเข้ารถรุ่นนี้มาจาก ของจากอเมริกา
จากอเมริกา
อย่างน้อยก็จะมี 7-8 ล้าน 10 ล้าน
ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับ
ค่านู่นค่านี่ภาษีเนี่ยประมาณเกือบ10 ล้านนะถ้าเกิด body แบบนี้เราก็เลย
ใช่ครับ เราก็เลย ซื้อเฉพาะชิ้นส่วนนะครับที่เป็น part แท้มานะฮะ
โอ้ของแท้นะครับที่สำคัญ
จากนั้นก็ ดูจาก รูปภาพนะฮะ ในการที่จะมาสร้างฝากระโปรงสร้างแก้ม หน้าหลังนะฮะแล้วก็มาจับวางสเกลให้มัน match ให้ลงตัวกับรถบ้านเราครับผมมันก็เลยออกมา ได้ ลักษณะนี้
หล่อขนาดนี้นะครับต้องบอกก่อนก็คือไม่ใช่ว่าอยู่ดีเนี่ยเอามาแล้วมาประกอบ
สองคัน ครับผม
ขึ้นเหมือนจิ๊กซอว์ไม่ใช่แบบนั้นนะ คือเราต้องออกแบบก่อนแล้ววัดสเกลให้พอดีเป๊ะกับรถที่อยู่ในบ้านเราเนาะใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ว่ามันพอดีไหมขนาดเท่าไหร่แล้วการประกบเนี่ยชิ้นเนี่ยมัน fitment มันจะสวยหรือเปล่า อันนี้อยู่ที่ฝีมือนะครับ ไม่ใช่ว่าที่ไหนทำก็ได้นะใช่ไหมพี่อยู่ที่ประสบการณ์การทำด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
เป็นความชอบก่อนอันดับแรก
ครับผม
ความชอบรถฟอร์ดแล้วก็อยากได้รถที่มันดูใหญ่ๆ
อยู่ใหญ่บึกบึนครับผม
แต่ทำยังไงล่ะมัน 7-8 ล้านถ้านำเข้าอ่ะ เราก็เลยเนี่ยครับทำแบบนี้เลย
ใช่ครับ ครับผม
ความชอบเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของการทำแล้วก็มีลูกค้าจากทั่วประเทศสนใจใช่ไหมพี่
ครับผมเริ่มจากเพื่อนฝูงกันครับมาเห็น
เพื่อนนั้นก่อนเพื่อนนั้นก่อน
ในผลงานเรานะครับก็เลย แต่งเล่นก่อนครับ
ความชอบส่วนตัว
เกิดความชอบส่วนตัวกันครับผม ก็เลย <coughs> ออกมาเป็น <coughs> 250 แรกเริ่มเลยทางค่ายเราก็ทำเป็น150เหมือนกัน นะครับ
ตัว F150
มี body เก่าอยู่ฮะ แรกเริ่มเลยเป็น150แต่ทีนี้พอทำแล้วจะมีสำนักอื่นเขาเริ่มทำกันแล้ว
เริ่มมี
เราสไตล์ชอบไม่เหมือนใครนะ
ฉีก
ฉีกแนวเราก็พัฒนาต่อนะครับ มาเป็น250 ครับผม
แล้วก็เป็นผลสำเร็จนะต้องบอกก่อนนะครับฉีกออกมาเนี่ยเป็นตัวเนี้ย Super Duty เดี๋ยวพี่มาดูใกล้ๆเลยนะครับไม่เหมือนกับที่เห็นแน่นอนนะฮะเดิมทีอย่างที่พี่ก็บอกเนาะ F150 เนี่ยเริ่มมีคนทำแล้วนะครับทำยังไงให้มันฉีกให้มันไม่เหมือนใคร big ขึ้นมาอีกเนาะใหญ่ขึ้นมาอีกใช่ไหมพี่
ใหญ่ขึ้นมาครับผม
ใหญ่ขึ้นมาอีก แล้วต้องบอกก่อนนะครับไม่ใช่ว่าอะไหล่เนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีเอามาชิ้นมาประกบต่างๆเนี่ย part แต่ละ part เนี่ยจากที่พี่ก็บอกเป็น part แท้นำเข้านะครับเอามา
ครับผม
mix เอามา match กันนะครับแล้วก็ตี body ให้มันพอดีกับ part ที่เอามาอันนี้สำคัญจริงๆนะครับ
ใช่ครับ
เรื่องความพอดีเรื่องความการประกอบเข้าไปแล้วใช้งานได้จริงๆนะครับเสริม accessory ด้านหน้าที่เป็นตัว light bar เนี่ยพี่เขาบอกว่าสามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้เอาก็ได้เนาะตรงนี้
ใส่เพิ่มครับครับผมครับ
ไม่เอาก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับดีไซน์ได้นะเสริมไฟด้านบนนี้แถบนี้อีกก็ได้นะครับ
ครับผม ครับ ได้ครับพวกขอลากอะไรพวกนี้ครับ
ขอล่างนี่ก็เป็นเฉพาะของแบรนด์นี้เลยไอคอนคาร์นะครับโหขอล่างนี่วัสดุ
ครับผม ใช้สเตนเลสครับผม
โอ้โหไงใช้ของดีหมดแน่นอน
ของเดิมเป็น เหล็กครับเป็นเหล็ก
ใช่ครับ
ทีนี้เราดูแล้วมันมีปัญหาเรื่องสนิม
แน่นอนเลยเหล็กเนี่ยพี่
เกิดนะครับไม่สวยฮะเลยดีไซน์ใหม่ให้เป็นสเตนเลสครับผม
ใช้ของดีเข้าไปอีกนะเดิมมาดีใช่ไหมอันนี้ใช้ของดีเข้าไปอีกนะครับเป็นสแตนเลสนะลดการขึ้นสนิมนั่นเองนะพี่ๆนะเนี่ย
ครับผม ครับผม
เปลี่ยนทั้ง part ตัวกระจังหน้าตัวไฟหน้านะครับแล้วก็ตีด้านบนเนาะแล้วก็ body ด้านข้างอย่างที่เห็นเลยนะครับพร้อมไฟที่เป็นไฟตัดหมอกเดิมดวงเล็กก็เป็นตัวสปอตไลท์ใหญ่ๆอย่างนี้มาใช่ไหมพี่อันนี้คือใช้งานได้จริงๆด้วยใช่ไหมฮะ
ตัวใหญ่เลยครับ ใช้ได้จริงครับ
ใช้ได้จริงทั้งหมดนะอันนี้สำคัญเลย
ครับผม
ออกไปเนี่ยทุกชิ้นนะครับ part ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับใช้งานขับขี่ในเมืองไทยได้นะเพราะพี่ก็ใช้มาแล้วนะฮะเรียบร้อย
งานหมดครับ ครับผม
ใครเห็นขับผ่านที่ไหนก็ต้องมอง <laughs>
ต้องมองใช่ครับใช่ครับของแปลกครับ
คันเนี้ย มันแปลกไม่เหมือนใครนะ
<laughs> ครับผม
อย่างที่บอกนะครับเจอกับเบลต้องเจอรถหล่อๆนะครับแล้วก็มี2คันนะให้ดูก่อนนะครับ part ฝั่งซ้ายมือเบลเนี่ยมันต่างกันไงกับตัวนี้พี่
ฝั่งโน้นจะเป็น โฉมเก่าฮะ ฝั่งนี้จะเป็นปี 2018 นะครับ ต่างกันที่กระจังหน้า กับไฟหน้านะฮะกระจังหน้าไฟหน้าครับผม
อ๋อ ช่วงนี้ฮะ
ส่วนปีฝั่งนี้เป็น 2020 นะครับ เขาก็จะเล่นลวดลายให้เราหน่อย แล้วแต่ความชอบอันนู้นจะดูราบเรียบใช่ไหมฮะดูเรียบหน่อย
จะดู clean
อันนี้ก็จะดูแบบ
เรียบๆ
มีเล่นสีสันหน่อยครับของกระจังหน้า
เล่นความเงาของกระจังหน้านะตัวนี้จะเป็นแนวด้านๆเรียบๆอันนี้จะดูเป็นรูปแบบใหม่จริงๆเนี่ย
ครับผม ครับผม
ถ้าเกิดเบลสั่งเนี่ยครับพี่ลูกค้าอยากได้ไฟแบบนี้แต่เอาใส่กระจังหน้านี้ได้ไหม
ครับผม ได้หมดครับครับใส่ด้วยกันได้
นี่คือจุดเด่นเลยนะ
ใส่ด้วยกันได้ครับผม
เปลี่ยนและ custom แปลงได้
แปลงได้ครับแปลงได้แปลงได้ลงตัวเลยครับ
นะครับโอเค อันนี้ลงตัวนี้บอกเลยว่าใครชอบสไตล์ไหนก็แล้วแต่มา
ครับผม แล้วแต่
mix and match กันนะครับ
ใช่ครับ
โอ้สวยจริงๆนะบอกเลยไม่เคยเห็นแน่นอนเพราะว่าใหญ่ขนาดนี้แล้วก็เซ็ตช่วงล่างก็เปลี่ยนใหม่ด้วยนะพี่ๆลองดูพวกล้อแม็กยางเนาะด้านหน้านะครับเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะ อย่าลืมนะครับจุดเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็เรดาร์ทุกอย่างเนี่ยเวลาเรา custom แล้วเนี่ยยังใช้งานได้ทั้งหมดอยู่อันนี้คือจุดเด่นของที่นี่เลยนะครับ
ใช้งานได้ปกติ ใช้ได้ปกติครับ
เป็นที่เดียวนะเป็นที่เดียวในไทยที่ทำตัว F250 มาแล้วทำได้ลงตัวแล้วก็ใช้งานได้จริงๆแล้ววิ่งบนท้องถนนแล้วนี่สำคัญเลยนะ
ครับผม
แล้วก็ด้านข้างก็คือเซ็ตช่วงล่างเนี่ยก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกใช่ไหมพี่
แล้วแต่ลูกค้าครับแล้วแต่ความชอบของลูกค้าครับ
ว่าจะใส่แม็กยางอะไรออฟเซ็ตเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่า
ครับผม
body ขนาดเนี้ยเนาะ
อย่างน้อยต้องเป็นยางไซส์ ที่เราอันนี้ก็คือแบบเซตแบบ standard มาเลยฮะ standard ก็จะเป็นยางอยู่ที่30เท่าไหร่เอ่ยผมไม่ชัวร์
อ๋อ
ตัวนี้เป็น
35ครับ
35ครับ35 -44นะครับเป็น R20 -44 ครับ
match ใช่ด้วย body มันตัวโป่งของมันใหญ่
ตัวนี้เราไอ้สองคันนี้เราจะเซตยกประมาณ2นิ้วเพื่อที่จะให้ feeling ของการขับหลังจากที่แต่งแล้วยังคงเหมือนเดิม ทำความเร็วได้เหมือนเดิมนะครับ
อันนี้สำคัญ
ไม่สั่นแต่ลูกค้าบางท่านอาจจะชอบแบบสูงก็ได้นะฮะสูงใหญ่ก็ได้มันก็จะดูบึกบึนแต่ก็ต้องเรื่องของการขับขี่อาจจะน้อยลงหน่อย
ก็ยกขึ้นได้อีก
drop ลงหน่อยนะครับครับต้องแลกกัน
ต้องแลกกันต้องธนาก็ต้องแลกกันว่า
ครับผม ครับ
เอาหล่อเขาแลกถ้าเราหล่อยกสูงกว่านี้
หล่อแรกครับ
feeling เดิมมันก็อาจจะเพี้ยนไปนิดนึง
เพี้ยนไปหน่อยครับครับผม
ไปหน่อยนึง นะครับแต่ว่าเราทำเนี่ยเราก็อยากให้มันเป็น feeling เดิมก็ใส่เซตประมาณนี้ standard กับตัว body เนาะลบ44นะครับขอบประมาณ20เนาะใส่พวกยาง35หรือ325เนี่ยได้หมดเลยเซตประมาณนี้มันจะพอดีกับตัว
ครับเซตประมาณนี้ ครับ ครับ ได้หมดครับ
body รถนะฮะ
ใช่ครับ ใช้ความเร็วได้ออกตัวไม่หนืดนะครับความเร็วได้ปกติเหมือนรถที่ยังไม่แต่ง
ใช้งาน feeling เดิมได้อยู่นะครับ
ได้ครับ
ตัวนี้ gen ก่อนต้องบอกว่า gen เก่าก็มาทำได้ใช่ไหมพี่
ได้ครับตั้งแต่ T6
T6
MC นะฮะ
MC ก็ได้
ก็จะมี Next Gen นะฮะ
Next Gen ที่มาเพิ่งเปิดตัวนี้ที่จะใช้กันก็เอามาทำแล้วนะครับ
ครับผม ครับตอนนี้ทำส่วนใหญ่ก็เป็น Next Gen ป้ายแดงมาหมดนะฮะ
ส่วนใหญ่นะงานตอนนี้
ครับผม
ต้องบอกก่อนเมื่อก่อนเนี่ยกว่าจะขึ้นโครงขึ้น body มันเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่เดือนนะพี่
ประมาณ8 เดือน
8 เดือนนะคือกว่าจะทำออกมาให้มันเป็นหน้าตาหล่อขนาดนี้ใช้เวลา8 เดือนนะพี่นะแต่ตอนนี้ใช้เวลาเท่าไหร่พี่เวลาเราทำคันหนึ่ง
ใช้30 ถึง 45 วันฮะตรงนี้ครับ
ก็อยู่ที่คิว
ครับอยู่ที่คิว
อยู่ที่คิวนะครับไม่เกิน 2เดือนโดยประมาณนะครับ
ครับไม่เกินครับไม่เกิน45 วันครับ
ตอนนี้ฮะไม่ใช่ว่าเราออกสื่อไปแล้วเนี่ยลูกค้าน้อยลงนะลูกค้าทยอยเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆนะเรื่องคิวเนี่ยอาจจะถ้าเกิดเบล on air ไปเนี่ยมีพี่คนที่มาดูย้อนหลังนะครับอาจจะต้องเช็คคิวล่วงหน้านะครับเช็คคิว real time อีกทีนึงนะครับแต่บอกเลยว่าสวยออกแบบมาเนี่ยลงตัวหล่อสมการรอคอยแน่นอนพี่ใช่ไหมนะครับเพราะว่าแต่ที่ไปดูด้วยสายตาเนี่ยผ่านกล้องอาจจะเห็นระยะหนึ่งนะแต่ดูด้วยสายตาต้องบอกเลยนะครับงานค่อนข้างจะดีอยู่แล้วเนาะเรื่อง
ใช่ครับ
fitment เรื่องงานประกอบเวลาเราดูด้วยตาจะรู้นะครับความพอดีของตัวรถความพอดีของไฟนะครับ
ครับผม
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะออกแบบตัวรถที่ใหญ่ขนาดนี้ให้เข้ากับตัว part ที่เรามาใส่นะพี่ๆนะใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
แล้วก็ตัว body อย่างที่เราบอกเนาะกว่าจะออกมาขนาดนี้ใช้เวลาระยะหนึ่งเลยครับส่วนเรื่องความแข็งแรงอันนี้ก็สงสัยนะพี่ทำออกมาเนี่ยมันลุยได้ขนาดไหน
ลุยได้ขนาดไหนใช่ไหมฮะเรื่อง
ใช่
งานของเรานะฮะตอนนี้ final ล่าสุดแรกเริ่มเราใช้เป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กก็มีติดปัญหาเรื่องรถที่มันใหญ่นะฮะน้ำหนักมันเยอะ นะครับน้ำหนักมันเยอะเราก็ต้องการที่จะเปลี่ยนวัสดุ นะครับ ให้มันเบาลงนะฮะดังนั้นก็คือได้ final ล่าสุดก็เราใช้วัสดุเป็นงานไฟเบอร์หล่อขึ้นรูปนะครับ ถามว่าเรื่องความแข็งแรงแข็งแรงไหมนะครับ ก็ <coughs> ข้อดีของไฟเบอร์คือ <coughs> มีการยืดหยุ่นนะครับ กรณีเจอแรงปะทะนะฮะยืดหยุ่นดีนะฮะแข็งแรงแน่นอนนะฮะแข็งแรงแน่นอน นะครับ ผมทุบโชว์ได้เลย
ตกใจเลยฮะที่ทุบจริงนะ
ครับลองทุบได้เลยแรงๆเลยครับ
เจ็บครับ <laughs> ที่มือเจ็บเฮ้ยอันนี้ลองให้เห็นเลยนะ
ครับ ลองให้เห็นครับเรื่องความแข็งแรงแก้มข้างเราทุบได้แข็งแรงแน่นอน
อันนี้คือข้อดีของไฟเบอร์นะครับยืดหยุ่นแล้วก็ทนแรงกระแทกได้ดีนะครับกระจายแรงกระแทกได้ดีนี่คือข้อดีของไฟเบอร์นะครับ
ครับ แรงครับ ครับ
อันนี้รถพี่เขานะไม่ใช่รถลูกค้าที่เอามาทำอันนี้เดี๋ยวทำความเข้าใจใหม่นะครับพี่เขาทุบให้ดูเลยว่าเฮ้ยบางคนสงสัยเรื่องความแข็งแรงให้ดูว่าไฟเบอร์เนี่ยมันไปขนาดไหน
ปกติใช้ค้อนครับอันนี้ใช้มือครับ
นะครับ อันนี้เบาๆใช้มือให้ดูนะครับ
เกรงใจนิดหนึ่งครับ
หมายความว่าถ้าใครจะออกฟอร์ดไปเนี่ยแนวออฟโรดอยู่แล้วนะฟอร์ดเราเนี่ย
ครับผม
เอาไปลุยเนี่ยสบายๆนะครับทำให้ดูขนาดนี้แล้วนะแอบตกใจด้วยเมื่อกี้นะครับทุบให้ดูของแท้เลยนะครับไม่มีการเตรียมกันโอเค
ครับผม ถ้าเป็นเหล็กก็จะมีลักยิ้มมั่งอะไรมั่งนะครับผมแน่นอนครับมีชำรุดครับ
มีลักยิ้มมีชำรุดอ่ะมีรอยนะฮะนี่ไฟเบอร์เรายืดหยุ่น
ในข้อดีของเขาครับแข็งแรงแน่นอนเรื่องความแข็งแรงครับแล้วก็การจับยึดนะครับ ใช้สกรูเราใช้สกรูที่เป็น part standard นะครับ สามารถที่จะถอดประกอบใหม่ได้นะฮะ
ไปเลย
แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนครับแล้วแต่ครับผม
แล้วแต่เทคนิคกันไป แต่ของเราเนี่ยคือออกมาถอดออกมาได้
แต่ของเรา ครับถอดออกมาได้นะผมเปิดให้ดู
โอเคมา โอเคนี่
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ
ให้โชว์ อันนี้คือให้ดูเรื่องของตัว ภายในนะครับ เรื่องของงานประกอบเรื่องการจะขึ้นรูปหรือว่าชิ้นน็อตอะไรเงี้ยครับ เวลายึดนี่ให้ดูเลย โอ้มันตีออกมาข้างนี้เลยนะ โอ้โหนี่เปิดให้ดูเลยนะ
นี่ฮะข้างในยังติด
ข้างในมีการจับยึดน็อตนะครับ แล้วก็มีการปิดบังสายตาหน่อย เพื่อความสวยงามนะฮะที่มองไปนะไม่ใช่ สวยแต่ข้างนอกข้างในดูไม่ได้ครับ
อันนี้ดูแลยังข้างในนะ
ครับ
เก็บยันให้ยันข้างในเลย
ได้หมดครับ ตัวนี้เราดีไซน์ใหม่ฮะใช้สแตนเลสนะครับป้องกันสนิมแล้วก็จับยึดตัวนี้เป็นไฟเบอร์นะครับ ที่บอกว่าหล่อขึ้นรูป นะฮะ จะทำลวดลายทำ
โอ้โห
ใกล้เคียงรถจริงครับ
ข้างนอกว่าสวยข้างในก็งานดีไม่แพ้กันนะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับเนี้ยบเลย อันนี้คือใส่ใจนะครับใส่ใจสุดๆเลยนะเพราะดูจากข้างในเรื่องการเก็บงานเรื่องการวาง
ครับใส่ใจครับผม
layer น็อตตัวเนี้ยบอกเลยว่าสวย
ครับผม
มีตัวหนังสือบอก F250 เห็นไหมฮะ
ใช่ครับมีซีรีส์ของ
นี่ตีนูนขึ้นมา
ลำดับการผลิตที่นี่
โอ้โหอันนี้ดู part ได้ชัดเจนเลย
ครับผม
อันนี้ดี
มีข้อมูลทุกคันครับรถถ้าออกไปจากที่นี่
ก็คือเพจตรงนี้
ครับมีเพจเป็น number ครับ
พี่เบลชี้เพจ
นี่ครับให้ดูเพจตรงนี้ได้เลยนะครับ
อันนี้คือแบบเหมือนว่า
มีแน่นอนทุกคันที่ทำนะครับ
ทำที่นี่ พี่เขารู้เลยว่าคันไหนใช่ไหมดูเพจ
ใช่ครับดูเพจรู้เลยครับ
บ่งบอกได้เลยที่กำเนิดนะฮะอันนี้ดี
ถ้าเป็น Next Gen ก็จะสวยงามกว่านี้อีกครับด้านบนเพราะว่า Next Gen เนี่ยเขาจะเรียบ แผ่นนี้เขาจะเรียบครับ
อ๋อมันจะขนาดประมาณนี้ไป
ครับผมจะปิดหมดเลยครับจะดูสวยงามกว่านี้ฮะ
โอ้โห
ก็แล้วแต่รุ่นรถที่เข้ามาทำ
บอกเลยใครที่ออก Next Gen แล้วมาทำ
ครับผม
body นี้นะภายนอกว่าสวยนะเปิดมาเนี่ยโชว์เพื่อน
โชว์ได้ครับโชว์ได้ครับโชว์ได้เลย
โชว์ได้เลยนะบอกเลยว้าวนะครับกรี๊ดแน่นอนนะผู้ชายกรี๊ดแน่นอนนะฮะ
ครับผม ครับผม
สวยทั้งภายนอกภายในนะครับนี่เลยเรื่องของความทนทานกับเรื่องของงานประกอบนะครับชิ้นทั้งภายนอกภายในให้ดูขนาดนี้นะครับพี่โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
ประมาณนี้เดี๋ยวไปตัดตรงกลาง
ครับผม
โอเคนี่สำคัญเลยสวยนะครับด้านหน้าว่าหล่อเท่เนี่ย ข้างหลังก็ดูดีไหมพี่
ก็ ดูได้เลยครับ
ข้างหลังมีสองแบบ
ข้างหลังมี2 แบบด้วย
สองแบบครับ
พี่เขาโชว์ว่ามันมีอีกแบบหนึ่งนะที่ออกแบบมาใหม่อันนี้นำเสนอนะครับภูมิใจนำเสนอด้านหลังเลยครับ
นำเสนอ ครับผม
คันนี้เลยต้องบอกว่าเป็นกันชนที่ออกแบบใหม่ใช่ไหมพี่เพิ่งออกแบบมานะ
เพิ่งออกแบบใหม่ครับอันนี้เอาใจเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับเพื่อความแปลกใหม่นะฮะเพื่อความแปลกใหม่ ก็ตัว กันชนหลังเนี่ยสามารถจะยุบตามฝาโปร่งเวลาเราเปิดฮะ
อันนี้ไม่เคยเห็นอันนี้ไม่เคยเห็น
ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่าง
เฮ้ย
สังเกตนะครับสังเกตนะครับ
โอ้โห อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี เพราะว่า
ครับ
มันมีการเคลื่อนไหวตามตัวฝาท้ายที่เราเปิด
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะออกแบบมาพิเศษนะไม่มีการโดนกันแน่นอนใช่ไหมพี่โอ้โหนี่ดีเลยนะฮะ
ครับ ไม่โดนครับไม่โดนไม่โดนครับ
คือตั้งใจนะไม่ใช่หลุด
ครับ
ตั้งใจอันนี้ตั้งใจ
เดี๋ยวลูกค้าจะ
เพราะปกติเนี่ยเวลาเปิดเนี่ยมันจะไม่ได้ยุ่งกับตัวกันชนท้ายแล้ว
ตั้งใจครับ ครับ
ไฟ
การดีไซน์เนาะจะแยกกัน
ครับ
เฟยก็ติดอยู่นะ
อยู่ครบเลย
กันชนท้ายตัวนี้เนี่ยถามว่าทำมาเพื่ออะไรมันก็จะได้ดูแบบ
เพื่ออะไรครับ
มันจะแนบกับ ตัวฝาโปร่งได้จะดูรูปร่างออกสปอร์ตหน่อย นะฮะเพราะช่องว่างระหว่าง ฝาท้ายกับกันชนนี้ก็จะแนบสนิทนะฮะ
เดิมทีมันจะมีช่องว่างนะจริงๆมันจะมีช่องว่าง
ครับ ใช่ครับ ดูตัวอย่างคันนี้
อย่างนี้เลย
ถ้าเป็น original นะฮะทรง original เดิมๆครับตามสเปคของอเมริกาเลยครับผมมันก็มีช่องว่างให้เราเห็นเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะ ให้มันติดได้
ใช่เพราะมันมีช่วงเปิดด้วย
มีปัญหาช่วงเปิดมันจะชนครับผม
อันนี้ลดปัญหาช่วงเปิดแต่ผมเวลามองดูมันดูฟิตมันดูสปอร์ตขึ้นนะ
ประมาณนี้ ต้องดูสปอร์ตครับดูสปอร์ตขึ้น
มันดูชิดใกล้ขึ้นนะครับเพราะว่าตัวเนี่ยมันจะไม่มีตัวช่องว่างกันแล้วนะครับสวยเลย
ใช่ครับ ครับ ครับเป็น option ให้ลูกค้าเลือกครับผม
เฮ้ย อันนี้ผมชอบนะเพราะว่าดีเลยนะครับเป็นดีไซน์อีกแบบหนึ่งที่พี่ๆบางคนเขาชอบเป็นแนวเนี่ยเนาะเป็นแนวสปอร์ตที่ชิดกันอย่างนี้
ครับ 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 เช็ดกันได้
เราก็เลือกกับแบบนี้ไปเลยนะครับเวลาเปิดเนี่ย
ครับ
มันจะขยับเองนะแล้วก็ตัวไฟ
ขยับเอง
วิ่งแบบนี้ก็คือมีเหมือนกันทั้งคู่อยู่แล้วนะครับเป็น
มีครับมีครับ
light bar อย่างนี้เลย
ครับผม
ตามไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินก็ติดปกตินะครับ
ครับผม
ด้านล่างปลายท่ออันเนี้ยเป็นพวก custom ย่อยเราก็เลือกแบบได้
เลือกได้ครับปลายท่อ
อันนี้ดีอันนี้ดีนะครับ
ครับผมอันนี้เป็นท่อโชว์เป็นท่อโชว์ท่อครับ
อันนี้เป็นท่อโชว์ท่อจริงก็อยู่ด้านล่าง
ท่อจริงอยู่นี่ครับ
อยู่ฝั่งนู้นนะฮะโอเค
ตอนนี้แล้วแต่ลูกค้าครับว่าจะออกแบบไหนจะออก
ออกท่อคู่ ตีออกซ้ายขวาก็ได้
2 ออก4ได้หมดครับ
ได้หมดเลยอันนี้แล้วแต่เราชอบฮะ
ครับแล้วแต่ลูกค้าครับผม
เป็นรถที่ตอบสนองความต้องการความชอบตัวเองล้วนๆนะครับเราชอบแบบไหนก็แต่งแบบนั้นนะเงินมา
ครับผม มาคุยได้เลยครับเข้ามาลูกค้าชอบ ตรงนี้อยู่ส่วนชิ้นส่วนนี้อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาอะไรมาตัดมาคุยก่อน
ปรึกษาได้เลยว่าออกแบบช่วยกันออกแบบว่าแบบนี้มันเข้าหรือเปล่าเอาแบบนี้ออกทางนี้
ปรึกษาได้เลยครับ ครับผม ครับผม ครับ
อันนี้ดีนะครับเพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญแนะนำด้วยแล้วก็ทำให้เห็นเลย
ครับผม
นะครับว่าเป็นยังไงใช้ยังไงนะครับนี่เลยบอกเลยว่าจบครบที่นี่เลยนะครับที่เดียวที่ทำ
ครับ
2 F250 นะครับมีให้เลือกแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะวันนี้เป็นไงบ้างนะครับไม่เคยเห็นแปลกตาแปลกใจใช่ไหมรถ body ขนาดนี้นะครับอยากเห็นตัวจริงก็ดูได้เข้ามาได้นะครับ
ได้ครับได้ครับ
ร้านพี่อยู่ที่
บ้านบึง จังหวัดชลบุรีครับผมครับผม
โอเคก็โทรสอบถามผ่านเพจเบลก็ได้นะครับหรือเบอร์เบลก็ได้หรือจะผ่านพี่เขาก็ได้ได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้แคมเปญที่พร้อมออกรถด้วยนะครับแต่ง
ได้ครับ ครับผม
body หล่อๆด้วยนะเอารถคันใหม่ไปอย่างที่พี่เขาบอกเนาะ Next Gen เนี่ยเริ่มเข้ามาแล้วป้ายแดงส่วนใหญ่ลูกค้ามาทำแล้วนะครับก็เข้ามาจองคิวก่อนได้ก่อนที่คิวจะเยอะกว่านี้นะพี่ๆนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเบลมี
ครับผม
insert รอบคันให้พี่ดู2คันนี้อีกทีนึงนะครับว่าเป็นยังไงหล่อขนาดไหนนะครับ ฝากเบอร์นิดนึงนะชอบแบบนี้โทรเข้ามาได้เลยนะครับ06464256นะครับเบอร์เบลนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่
พี่บีฟครับ
บีฟอีกรอบหนึ่งครับจากสำนักไอคอนคาร์นะครับนี่ออกแบบรถได้ถูกใจแน่นอนนะครับขอบคุณมากนะครับคุณบีครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเบลขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลนะครับผมรถหล่อๆอย่างนี้มีไหมพี่ๆเห็นตลอดแน่นอนนะครับสวัสดีครับผม
ครับผม ครับ ขอบคุณครับยินดีครับ ครับยินดีครับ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 